คือดูอย่างเดียวอะแล้วก็แบบเออเออดีเนาะยังนึกเลยเออศิลปินนี่ไปทำบุญอย่างอื่นกันไม่เป็นหรือไงทำไมต้อง
เออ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 
เห็นแล้วต้องมาต้องมากับแฟนคลับ
แล้วต้องเอาแฟนเอาสื่อมวลชนมาด้วยนะ
ใช่ต้องเอาสื่อมวลชนเอาแฟนคลับมาด้วย วันนี้บอกเลยว่าจริง ๆ ที่ศิลปินทำแบบนี้ นั่นหมายความว่าเขามีความสุข
อือฮึ
มีความสุขมากจริงๆ ก็เลยเข้าใจแล้วว่า อ๋อ สิ่งที่เขาอยากจะทำในวันเกิดนั่นคือเขาได้อยู่กับคนที่เขารักนั่นเอง
อือฮึ
ครับผมเข้าใจศิลปินแล้วคือวันนี้มีความสุขมากๆ
แปลว่าคุณรู้แล้วว่าพวกเขามาวันนี้ก็เพราะว่า
เพราะว่าเพราะเพราะผมเหรอ
เฮ้ย งั้นตั้มพร้อมไหมที่จะร้องเพลงวันเกิดของตัวเองแล้วเขาจะฟังเพลงวันเกิดจากคน
อ๋อ
สามร้อย สี่ร้อย คนที่นี่
ได้
ในวินาทีนี้
ได้เลยครับ
อ่ะ
Happy Birthday นะครับผม
Happy birthday
สำเนียงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับผม
Are you ready?
Yeah
ถ้าพร้อมแล้ว เรามาร่วม Happy Birthday กับตั้มพร้อมๆกันนะฮะ
ครับผม
สาม สอง หนึ่ง
Happy birthday to you
เดี๋ยวกันนี้ครับเชิญคุณแม่แล้วก็คุณพ่อขึ้นบนเวทีเลยนะครับ
Day to
เฮ้ยเฮ้ย
Happy birthday to you Happy birthday to you สุดยอดมาก
เฮ้ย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 
โอเค
เอาเชิญทางด้านนี้เลยครับ
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy Happy birthday เดี๋ยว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  To you
ปรบมือ
แสดงว่าวันนี้เราจะดังครับผมดังโบ๊ะเลยครับเค้กวันเกิดผมนี้
โอ้ โอ้โอ้
เจ๋งมากๆดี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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้คุณพ่อพูดอะไรกับตั้มก่อนแล้วกันฮะ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเค้กไว้ก่อน
พ่อรีบเป่าเค้กก็เป่าแรงเลยลงพื้นเลยพ่อผมไม่ได้เป่านะ
ไม่ได้เป่าหรอกแม่มันตดใส่นะครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องไปเสียใจ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันเป็นนิมิตหมายที่ดี
ใช่
นะครับมันเป็นนิมิตหมายที่ดี
เราต้องไม่เหมือนคนอื่น ถูกต้อง
ถูกต้องถูกต้องไม่ต้องไปไม่ต้องไปเสียใจนะ
ใช่ครับ
เรารับน้ำใจมาแล้ว
ครับ
เพียงยังไม่ได้ไปเป่าไม่มีปัญหาครับ
ครับผม
นะดูบรรยากาศแล้วมันก็จะคลึกครื้นเหมือนเดิม
ถูกต้อง
แล้วก็มีความสุขเหมือนเดิมถูกไหมครับไอ้ตรงนี้ไม่มีปัญหาครับเค้กพ่อก็เตรียมมา
ครับ ฮะ
พ่อเตรียมมามี
มีเค้กไหม
พ่อนี่แฟนคลับเตรียมมาก่อนแล้วก็มันพอดีเป็นอย่างนี้พ่อมีไม่มีปัญหาลูกสักพักหนึ่งนะ
มีอีกอันหนึ่งมีอีกอันหนึ่ง
ใจเย็นๆลูกใจเย็นไม่มีปัญหาเค้กเต็มท้ายรถมีแทบทุกคัน
โอเค อ๋อ
เออนะนะครับ
โอเค ได้ได้
นะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ของนอกกาย
ของแล้วกาย
ของนอกกาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอช้อนนะครับผมเดี๋ยวผม
ครับเฮ้ยสปิริตดีมากอ่ะ ปรบมือให้เขาสักหน่อยดีกว่า
เออ
เอาจริงๆไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้แล้วจะกำลังใจดีขนาดนี้
ฮะ
ไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้แล้วเจ้าตัวยังกำลังใจดีขนาดนี้
มองบวกมองบวก
มอง
มองบวกไว้
มองแต่ในใจนี่ลงไปแล้วนะ
ตกใจไม่ใช่เฮ้ยเค้กตก
ตกใจตกใจ โอเคไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราทำความสะอาดตรงนี้
แต่ไม่เป็นไร ครับผม
แต่ในโอกาสนี้นะครับไหนๆวันนี้เนี่ยอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันสามคน
ครับ
นะครับเราจะให้โอกาสนี้ครับตั้มได้มีโอกาสบอกรักแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เพราะนี่น่าจะเป็นคนที่รักตั้มที่สุดและเป็นคนที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ตั้มมีวันนี้ได้ยืนอยู่ตรงนี้กับภาพที่ตั้มไม่เคยคิดฝันมาก่อน
ครับ ครับ ครับ
กับงานวันเกิดกับคนกว่าสามร้อย
ครับ
สี่ร้อยคน
ครับ
นะครับเตรียมพวงมาลัยมาเรียบร้อยแล้วด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวเชิญเลยนะครับ
ครับ โอเคก็ พูดเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวเอาพวงมาลัยมาก่อนเลยดีกว่า
เอาพวงมาลัยก่อนเลย
นะครับ
ครับผม
คงเป็นช่วงพิเศษให้กับตั้มนะครับ
นั่นไง นั่นไง
Happy birthday to you Happy birthday to you
เด็ก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ขอบคุณครับผม ถามคำหนึ่งเมื่อกี้ acting เหรอครับ
ถามแม่สิถามพ่อสิ
บอสบอสเรียน acting กับหม่อมน้อยเหรอครับผม เอาซะหน้าเสียใช่ โอเคครับผม
เฮ้ยเหลืออีกดวงหนึ่งเหลืออีกอันหนึ่งปาให้หมดปาให้หมด
เย้ขอบคุณครับ
เยี่ยม อธิบายเค้กก่อนจะถ่าย